เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก็และ
ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกๆคนเลย วันนี้กลับมาเจอกับครูเกตอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยโดยครูเกตเอง เรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 10 อ่านได้คล่องต้องรู้วิธี ซึ่งในหน่วยนี้อย่างที่ครูเกตบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะเจอการฝึกอ่านหลายรูปแบบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นอ่านบทร้อยกรอง อ่านบทร้อยแก้ว อ่านฉลากยา อ่านวิเคราะห์ข่าว อ่านหาข้อเท็จจริง หาข้อคิดเห็น แล้วก็อ่านวิธีการใช้อุปกรณ์นะคะ ซึ่งเราจะค่อยๆเรียนกันไป เราเรียนกันไป2แบบแล้วนั่นก็คือการอ่านบทร้อยแก้ว และการอ่านบทร้อยกรอง วันนี้ครูเกตก็มีการอ่านอีกหนึ่งแบบง่ายๆ มาเสนอให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน นั่นก็คือการอ่านฉลากยานะคะ ถ้านักเรียนสังเกตเห็นช่วงนี้เนี่ย การใช้ยาจำเป็นกับชีวิตของเรามาก เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเราไม่สบายเราจะต้องคิดถึงการใช้ยาในการรักษาก่อนทันทีเลย ไม่ว่าจะปวดท้องปวดหัวเป็นไข้ใช่ไหมคะ แต่วันนี้หลังจากที่นักเรียนได้เรียนจบในคลิปนี้แล้วเนี่ย นักเรียนจะต้องมีความละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ใช่มองเห็นว่าเป็นยาก็จับกินอย่างเดียวเลย ไม่ดูอะไรเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ล่ะค่ะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ว่าก่อนที่นักเรียนจะรับประทานยา ไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคอะไรก็แล้วแต่ปวดหัวตัวร้อน เป็นลมปวดท้องอะไรก็แล้วแต่ นักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าจะต้องดูส่วนไหนของฉลากยาบ้าง มีบางคนยังไม่รู้จักฉลากยาครูเกตก็นำมันมาให้ดูเป็นตัวอย่างอันสองอันนะลูก อันนี้คือท็อปฮิตมากในหมู่นักเรียน เมื่อไหร่ก็ตามที่โรงเรียนเปิดเนี่ยแทบทุกเช้า ครูหนึ่งซึ่งเป็นครูฝ่ายพยาบาลดูแลอาการเจ็บป่วยของนักเรียน จะต้องวิ่งหายาธาตุน้ำขาวให้นักเรียน เพราะอะไร เพราะบางคนไม่ยอมรับประทานอาหารเช้าทำให้เกิดอาการปวดท้องนั่นเองนะคะ หรือบางคนกลางวันกินเยอะเกินไปท้องอืดท้องเฟ้ออีกก็วิ่งมาหาครูหนึ่งก็ต้องกินยาธาตุน้ำแดงอีก เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นยาท็อปฮิตในโรงเรียนมาก ครูเกตก็เลยนำฉลากยามาให้ดูตัวอย่างว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะ และสำหรับรายละเอียดว่าเราจะอ่านฉลากยายังไง มีวิธีการสังเกตอย่างไร องค์ประกอบในฉลากยามีอะไรบ้าง สิ่งที่สำคัญที่นักเรียนจะต้องดูในฉลากยาคือตรงไหน วันนี้ครูเกตก็ได้ ความร่วมมือจากคุณครูท่านหนึ่งนะคะ เพราะคุณครูท่านได้ทำคลิปการสอนที่ละเอียดมากแล้วก็ดีมาก มาให้นักเรียนได้ศึกษากัน ครูเกตก็จะขออนุญาต ใช้คลิปตัวนั้นให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน ต้องตั้งใจเรียนนะคะ เพราะนักเรียนต้องนำความรู้จากคลิปนั้นน่ะมาทำแบบฝึกหัดหลังเรียน ถ้านักเรียนไม่ตั้งใจดูนักเรียนจะตอบไม่ถูกเลยนะ และถ้าใครดูรอบแรกแล้วยังงง ก็สามารถเปิดกลับย้อนกลับไปดูรอบต่อต่อไปด้วย เพื่อให้สามารถทำงานส่งครูเกตได้นะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะคลิปก็ไม่ได้ยาวมากนะนักเรียน แต่มันมีภาพมีความรู้ที่น่าสนใจเลยแหละ ครูอยากให้นักเรียนลองติดตามดูนะคะ ครูเกตก็จะส่งนักเรียนเข้าห้องเรียนของเพื่อนครูเกตเลย ขอบคุณคุณครูด้วยนะคะ ที่ทำคลิปดีๆออกมาให้นักเรียนได้ศึกษากันค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเรียนเรื่องการอ่านฉลากยากันเลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับวิชาภาษาไทยกันอีกครั้งค่ะ ซึ่งเรื่องที่คุณครูจะสอนวันนี้นะคะ ก็คือการอ่านฉลากยานั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าฉลากยาเนี่ยคืออะไร ฉลากยานะคะ หมายถึงเอกสารที่กำกับไว้ที่ซองยา กระปุกยา หรือภาชนะที่ใช้บรรจุยานั่นเองค่ะ ซึ่งองค์ประกอบของฉลากยานะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 1. ชื่อยา 2. ส่วนประกอบของยา 3. สรรพคุณของยา 4. ขนาดและวิธีใช้ 5. คำเตือนหรือผลข้างเคียงของยา 6. การเก็บรักษายาและ 7 วันหมดอายุค่ะ แต่ยาบางตัวนะคะ ก็จะมีข้อมูลบอกกับเราเยอะกว่านี้ก็มีค่ะลูก อันนี้คือคุณครูยกตัวอย่างมาแค่พอสังเขปนะคะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยฉลากยาก็จะบอกมาประมาณนี้เนาะ เราลองมาดูตัวอย่างกระปุกยากระปุกนี้กันดีกว่าว่าเขาบอกอะไรเราบ้าง กระปุกยากระปุกนี้นะคะ 1เลย บอกชื่อยา ชื่อยาในที่นี้หมายถึงชื่อทางการค้าหรือยี่ห้อของยานั่นเอง อย่างเช่น ถ้าเป็นยาแก้ปวดใช่ไหมคะ ที่นักเรียนรู้จักก็อาจจะมีไทลินอล ซาร่า ต่อมาชื่อสามัญทางยา อันนี้เป็นชื่อทางเคมีนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่คุณครูยกตัวอย่างไทลินอลกับพาราเนี่ย ก็ ชื่อทางเคมีเนี่ยก็คือ ยาพาราเซตามอลที่นักเรียนรู้จักนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะส่วนประกอบของยาถ้าเป็นยาพาราเซตามอลเนี่ยเขาก็จะมีส่วนประกอบของยาก็คือยาพาราเซตามอล500 มิลลิกรัมใช่ไหมคะลูก ต่อมาค่ะบอกขนาดและวิธีใช้อาจจะบอกถ้าสมมติว่าเป็นยาเม็ดอย่างนี้ก็อาจจะบอกว่าเราต้องรับประทานกี่เม็ดรับประทานก่อนอาหารหลังอาหารหรือตอนไหนอะไรแบบนี้ถ้าเป็นยาน้ำเขาก็อาจจะบอกว่ารับประทานกี่ช้อนชากี่ช้อนโต๊ะก่อนหรือหลังอาหารนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เลขทะเบียนตำรายา ต่อมาค่ะคำเตือนของยาตัวนี้อาจจะเป็นแบบว่าถ้าเรารับประทานไปแล้วอาจจะทำให้เราง่วงซึมอันนี้คือคำเตือนของยานะคะหรือไม่ควรรับประทานยาติดต่อกันเป็นเวลากี่วันก็ว่าไปค่ะลูก ต่อมาวันที่ผลิตยานะคะและสุดท้ายคือ วันหมดอายุของยานั่นเองค่ะลูก เรามาดูข้อควรระวังในการใช้ยานะคะก่อนที่เราจะใช้ยาเนี่ยเราก็จะต้องอย่างแรกเลยไม่ใช่ว่าหยิบขึ้นมาแล้วใช้ได้เลยเนาะก็คือต้องอ่านก่อนอ่านฉลากยาหรือเอกสารกำกับยาเนี่ยให้เข้าใจก่อนทุกครั้งเพื่อจะได้ใช้ยาและปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคุณครูก็จะมีตัวอย่างฉลากยาเพื่อที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเรามาดูกันเลย อย่างแรกเลยยาชนิดเม็ด ถ้านักเรียนไม่สบายแน่นอนบางคนอาจจะไปคลินิกไปโรงพยาบาลหรือว่าไปซื้อยาตามร้านขายยาใช่ไหมคะ คุณหมอหรือเภสัชกรเนี่ยเขาก็อาจจะให้เป็นทั้งยาเม็ดหรือยาน้ำมาให้นักเรียนเนี่ยได้รับประทานนะคะลูกแต่ว่าอันนี้ยกตัวอย่างชนิดแรกก่อนก็คือชนิดเม็ดนะคะชนิดเม็ดเนี่ยสมมุติว่าอันนี้คุณครูเอามาจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะลูกยกตัวอย่างมาจากโรงพยาบาลอย่างแรกเลยเขาก็จะบอกเลยมีชื่อในที่นี้ไม่ใช่ชื่อยาแต่หมายถึงว่าเป็นชื่อของผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษานั่นเองต่อมาวันที่ตรงนี้คือวันที่ที่ผู้ป่วยเนี่ยเข้ารับการรักษาวันที่กับเวลานะคะ ตัวต่อมาค่ะอันนี้คือชนิดของยาและบอก ชนิดของยาว่าเป็นยาอะไรมีกี่มิลลิกรัม ต่อมา บอกวิธีการรับประทานนะคะวิธีการใช้ยานั่นเอง และบอกว่าอันนี้คือคำเตือน รับประทานยานี้แล้วอาจง่วงนอน และตรงนี้รักษาเส้นประสาทอักเสบตรงนี้คือสรรพคุณของยานั่นเองค่ะลูก ต่อมานะคะเราก็ยังอยู่ในยาชนิดเม็ดกันอยู่เนาะยาพาราเซตามอลนั่นเองค่ะเหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างไปเลยเมื่อกี้มีทั้งไทลินอลมีทั้งซาร่านั่นเองค่ะ อันนี้คือแบบแผงนะคะลูก และตรงนี้คือด้านหลังด้านหลังก็เหมือนกันค่ะชื่อตัวยาต่างชื่อยาเนี่ยต่างกันเพราะว่าคนละยี่ห้อใช่ไหมคะลูกแต่ว่าตัวยาก็คือยาพาราเหมือนกัน แล้วเขาก็บอกอะไรเราอีกสรรพคุณบอกวิธีการใช้บอกคำเตือนด้วยและด้านข้างถ้านักเรียนเห็นเขาก็จะบอก วันที่ผลิตและวันหมดอายุของยานั่นเองค่ะลูก ต่อมาค่ะยาลดกรดในกระเพาะอาหารนะคะอันนี้ก็ยังเป็นยาเม็ดอยู่แต่มันมีความแตกต่างระหว่าง ถ้าเป็นยาพาราใช่ไหมคะนักเรียนจะ รับประทานเข้าไปเนี่ยก็จะต้องดื่มน้ำตามเลยแต่ถ้าเป็นพวกยาลดกรดประเภทนี้นะคะถ้านักเรียนไม่อ่านมาถึงปุ๊บแกะซอง นำยาใส่ปากดื่มน้ำตามอันนี้ผิดวิธีนะคะเพราะเขาบอกว่าถ้าเป็นยาลดกรดพวกนี้ถ้าเราอ่านดีๆเนี่ยมันก็จะต้องเคี้ยวก่อนกลืนใช่ไหมคะลูกหรือถ้านักเรียนไม่เคี้ยว ดื่มน้ำตามกลืนไปเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราเป็นยังไงลูกหายช้าหรืออาจจะยาไม่ออกฤทธิ์นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่านวิธีการใช้ยาดีๆนะคะ ต่อมาเป็นยาชนิดน้ำนั่นเองอันนี้เด็กๆอาจจะคุ้นเคยเพราะว่า ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะจ่ายเป็นยาน้ำนะคะให้กับเด็กๆนั่นเอง อันนี้ก็เหมือนกันเขาก็จะบอกชื่อตรงนี้หมายถึงว่าชื่อ คนที่ไปรักษาหรือชื่อผู้ป่วยวันที่จ่ายยา รับประทานครั้งละเขาก็จะมีให้เลือกช้อนชาช้อนโต๊ะถ้าเป็นคุณหมออาจจะเขียนว่า1ช้อนชาหรือบางคุณหมอก็อาจจะเป็น1ช้อนโต๊ะรับประทานวันละกี่ครั้งก็ว่าไปสมมติว่าอันนี้2ครั้งก่อนอาหารหรือหลังอาหารใช่ไหมคะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนั่นเอง ทีนี้เนี่ยถ้ามันมี อย่างเช่นถ้าเป็นยาแก้ไข้เนี่ยเขาก็จะติ๊กตรงนี้เลยว่าทุก4 ถึง 6 ชั่วโมงเวลาปวด หรือมีไข้นั่นเองหรือว่าบางตัวเป็นยาแก้อักเสบหรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะบอกว่าให้กินยาติดต่อกันจนหมดก็แล้วแต่คุณหมอจะสั่ง ก็จะมีประมาณนี้นะคะแล้วเขาก็จะบอกวิธีการใช้เราก็คือว่าเขย่าขวดก่อนรินยานั่นเอง ต่อมาค่ะยาชนิดชงดื่มนักเรียนอาจจะคุ้นๆกับชื่อใช่ไหมคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างมีอีโนมาให้ก็คืออีโนเนี่ยมันจะเป็นประเภทแบบว่าคลายกรด ลดท้องอืดท้องเฟ้อใช่ไหมคะลูกแต่ว่ามันจะเป็นชนิดผงที่ว่าเราเนี่ยต้องไปชงกับน้ำแล้วดื่มนั่นเองนี่คืออีโนนะต่อมาตรงนี้นะซองสีฟ้านะคะออร่า RO อันนี้ใช้สำหรับ รับประทานเมื่อมีอาการท้องร่วง ตรงนี้ก็เป็นยาชนิดชงดื่มเช่นกันเป็นผงนะคะต้องชงแล้วค่อยดื่มนะคะลูก ต่อมาค่ะยาใช้ภายนอกยาใช้ภายนอกในที่นี้ไม่ใช่ว่าเราจะไปใช้นอกบ้านหรืออะไรแบบนี้นะคะลูกไม่ใช่นะแต่ว่ามันไม่ใช่ยาที่ว่าเราสามารถรับประทานได้อย่างเช่นภาพแรกเนี่ยเป็นยาคาลามายยาคาลามายเนี่ยนักเรียนทราบกันอยู่แล้วใช้ แก้อะไรเอ่ย แก้อาการคันมีผดผื่นตามผิวหนังใช่ไหมคะเราก็สามารถทาได้เลย ต่อมา อันนี้อาจจะเป็น ยาดมพวกพิมเสนการบูนอะไรพวกนี้เขาก็จะบอกวิธีการใช้คือเราไม่ทานเข้าไปไม่รับประทานนะคะลูกหรืออาจจะเป็นยาหม่องน้ำมันเหลืองต่างๆนะคะแก้ปวดภายนอกที่เอาไว้ทาขานวดเข่านวดบริเวณที่ปวดหรือบริเวณที่โดนแมลงสัตว์กัดต่อย ต่อมาค่ะเป็น แอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะลูก แอลกอฮอล์ล้างแผลเนี่ยเขาบอกไว้ชัดเจนมากๆเลยถ้านักเรียนดูนะมันจะมีตัวเล็กๆสีแดงๆบอกว่าเป็นยาภายนอกห้ามรับประทานนั่นเองค่ะแต่ทีนี้คุณครูให้นักเรียนสังเกตนะคะ ตรงนี้นะอันนี้คือวันที่ผลิตและวันที่หมดอายุ ด้านบนเลย วันที่4เดือน7ปี2018อันนี้เป็นวันผลิตแต่ด้านล่างค่ะนักเรียนวันที่4เดือน1ปี2021เป็นวันหมดอายุเพราะฉะนั้นยานี้หมดอายุหรือยังเอ่ย ยานี้หมดอายุแล้วถึงจะเพิ่งจะหมดอายุแต่ถามว่าเราควรใช้ไหมลูก เราไม่ควรเอามาใช้นะคะลูก นักเรียนก็ได้ดูตัวอย่างยาไปพอสังเขปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูประโยชน์จากการอ่านฉลากยากันดีกว่า ข้อแรกเลยเขาบอกว่าถ้าเราอ่านฉลากยาเนี่ยเราจะต้องใช้ยาได้ถูกต้องและปลอดภัยแน่นอน 2ทำให้เราทราบข้อควรปฏิบัติในการใช้ยานั้นว่าควรปฏิบัติอย่างไรนะคะและสุดท้ายเลยข้อ3ทราบวันเดือนปีที่ผลิตยาหากยาหมดอายุแล้วไม่ควรนำมารับประทานหรือนำมาใช้เหมือนกับภาพของ แอลกอฮอล์ขวดเมื่อกี้นั่นเองค่ะลูก
และหลังจากที่นักเรียนได้เรียนการอ่านฉลากยาจบแล้ว นักเรียนลองหยิบหนังสือนักเรียนขึ้นมา แล้วก็เปิดไปในหน้าที่ 82 83 สิคะ มันจะมีฉลากยา 1 ฉลากเป็นฉลากยาที่ฮิตเหมือนกันอันนี้ เดี๋ยวก็ปวดหัว เดี๋ยวก็ปวดหัว เดี๋ยวก็เป็นไข้ต้องมาขอยากันตลอดนั่นก็คือยาพาราเซตามอลนะคะ ซึ่งตะกี้นักเรียนเรียนรู้จากคลิปไปแล้วว่านักเรียนจะต้องอ่านตรงไหนของฉลากยาพาราเซตามอลบ้างนะคะ มันจะบอกน้ำหนักว่ามีน้ำหนัก 500 มิลลิกรัม มันจะบอกสรรพคุณว่าใช้ลดไข้บรรเทาอาการปวด มันจะบอกวิธีรับประทานและขนาดว่า จะต้องรับประทานทุก 4 ชั่วโมงหรือ 6 ชั่วโมง เมื่อมีอาการนะคะ และไม่ควรรับประทานเกินวันละ 4 ครั้ง สาเหตุเนี่ยเพราะมันจะเป็นอันตรายกับไตของนักเรียนนั่นเอง ถ้าผู้ใหญ่รับประทานครั้งละ 1 เม็ด ถ้าเด็กก็รับประทานครั้งละเม็ดครึ่งก็ได้นะคะ เอ้ยขอโทษ ถ้าเด็กรับประทาน ครึ่งเม็ดหรือว่า 1 เม็ด ถ้าเด็กเป็นเด็กโตอย่างป.5 ป.6 ที่น้ำหนักตัวเยอะเท่าผู้ใหญ่อย่างเงี้ย ก็รับประทาน 1 เม็ดเท่าผู้ใหญ่ผอมๆอ่ะได้ แต่ถ้าผู้ใหญ่ที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆ ก็สามารถทานได้เม็ดเม็ดครึ่ง 2 เม็ดได้เหมือนกัน คำเตือนก็บอกว่าการใช้ยานี้เกินขนาดที่ระบุไว้ บนฉลากหรือเอกสารกำกับยาจะทำให้เป็นพิษต่อตับ เห็นไหม และไม่ควรใช้ยานี้ติดต่อกันเกิน 5 วัน นะคะ เพราะฉะนั้นกินได้แค่ 5 วันเท่านั้นนะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคตับโรคไตเนี่ยต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้ยาพารานะคะ ต่อไปก็คือห้ามใช้สำหรับรักษาการปวดเมื่อยเนื่องจากทำงานหนัก เพราะอันนั้นไม่ได้ใช้ลดอาการนะคะ การเก็บรักษาเก็บในที่อุณหภูมิต่ำกว่า 30 องศาเซลเซียส และ MFD ก็คือวันที่ผลิตเมื่อวันที่ 13 เดือน 5 2013 EXP ก็คือ X พายาหมดอายุวันที่ 13 เดือน 5 ปี 2018 โหยานี้อยู่ได้ถึง 5 ปีเลยทีเดียว พอนักเรียนอ่านเสร็จแล้ว ฉลากยาอันนี้จะอยู่ที่หน้า 82 จะต้องเปิดไปดูที่หน้า 83 แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งมาในบันทึกการส่งงานของครูเกตในห้องเรียนส่งงานครูเกตนะคะ เดี๋ยวครูเกตจะสร้างอัลบั้มไว้ให้ แล้วเขียนชื่อไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ยังฝากไว้เหมือนเดิมฝากไว้ทุกครั้ง ฝากไว้ทุกคลิปที่มีโอกาสดูแลตนเองกันด้วยนะคะ ไม่มีใครดูแลเราได้ดีเท่ากับตัวเราเอง สวมหน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆ อย่าประมาทเด็ดขาดจนกว่าเราจะได้ฉีดวัคซีน ถึงแม้เราจะฉีดวัคซีนแล้ว เราก็ไม่ประมาทนะคะ บางคนฉีด 3 เข็ม 4 เข็มยังติดได้เลย ถึงแม้ว่าอาการมันจะไม่หนัก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับเชื้อโควิดเข้าไปในร่างกายแล้ว มันจะมีบางส่วนของร่างกายที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลตนเองดีที่สุดค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปการสอนหน้านะคะ
เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม
สำหรับวันนี้ครูเกตฝากไว้แค่นี้
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
สวัสดีค่ะเด็กๆ
ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง